หิวข้าวหรือยังเนี่ย หิวข้าวแล้ว หากินข้าวก่อนดีกว่ามั้ง เดี๋ยวนั่งทำคลิปต่อสักหน่อยก่อนนะครับ <laughs> เผื่อได้ตังค์ใช้ในอนาคต ปื๊ด โอเค พอเลย สำหรับวิดีโอคลิปนี้ก็จะพามาดูการถอดหัวเทียนรถเครื่องยนต์2จังหวะ คันนี้เป็นเทน่านะครับ บล็อกหัวเทียนจะเป็นเบอร์ 21 นะครับ เป็นบล็อกยาวเบอร์ 21 <coughs> จริงๆเราต้องเอาด้ามบล็อกมาต่อเนี่ย แต่ทีนี้ผมไม่มีด้ามบล็อก ผมก็เลยเป็นบล็อกที่สามารถใส่ ประแจรวม หรือว่าประแจแหวนข้างแบบนี้นะครับ เอาใส่ได้ หมุนได้เลย นี่นะ แล้วก็หมุนเข้าไป <coughs> เวลาเราใส่หัวเทียนเราไม่ต้องขันแน่นมากนะครับ เดี๋ยวมันขาด ขันตึงๆมือหน่อยก็โอเคละ ก็ไม่รั่วนะครับ ตึงมือสักหน่อยหนึ่งนะ พอ ไม่ต้องให้แน่นมาก ถ้าแน่นมากมันจะขาด เดี๋ยวหัวเทียนมันจะขาดออกมานะครับ นี่เป็นการประกอบหัวเทียนเข้าเครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์หรือว่าจะเป็นเครื่องยนต์รถเก๋งก็ประกอบเหมือนกันอย่างนี้แหละครับสำหรับหัวเทียนนะครับ ไม่ต้องแน่นมากเกินไปนะครับ เอาให้ตึงๆมือหน่อยก็พอละ ส่วน ปลั๊กนะครับ หัวนกกระจอกนะครับ หัวนกกระจอกก็ชื่อเขาเรียกว่าปลั๊กหัวนกกระจอกครับ ครูเขาพาเรียกมาว่าเป็นปลั๊กหัวนกกระจอกนะครับปลั๊กที่เสียบกับหัวเทียนนะครับ ก็เลยเรียกตามกันไปนะครับ ปลั๊กหัวนกกระจอกเนี่ยอย่าให้มันหลวมนะครับ เนี่ยตรงปลั๊กข้างในเนี่ยนะครับเนี่ย ถ้ามันหลวมกระแสไฟฟ้าก็ออกไม่แน่นดีนะครับ จ่ายไฟให้หัวเทียนไม่ดีนะครับ สำหรับในรูหัวนกกระจอกนี่นะครับต้องให้แน่นครับ ถ้าไม่ต้องเปลี่ยนใหม่ครับเนี่ย ถ้าไม่แน่นต้องเปลี่ยนใหม่ ไฟฟ้าเข้าหัวเทียนไม่ดี ไฟเดินไม่เต็มไฟเดินไม่เต็ม ปลั๊กหัวนกกระจอก แล้วเราก็เสียบเข้าไปเลย เสียบแน่นๆหน่อยให้มันครึบครึบครึบเข้าไปเลยครับนี่มันครึบเข้าไปเลยในหัวเทียนเลยครับ ไฟฟ้าจะได้เดินได้สะดวกนะครับไฟฟ้ามาจากไหน ไฟฟ้าก็มาจาก ตั้งต้นก็มาจากจานไฟแล้วก็มาที่กล่องไฟแล้วก็มาที่หม้อแปลงขั้นสุดท้ายนะครับเหมือนเดิมนะครับหม้อแปลงขั้นสุดท้ายอันนี้ยังไม่ได้ต่อให้ดีนะครับเพียงแต่ว่ากำลังไล่วงจรไฟอยู่นะครับ โอเคคลิปนี้ก็ จะจบไว้ตัวนี้ก่อน